สองล้อลากนี่ก็ให้เช่าเหมือนกันนะครับอันนี้ ให้เช่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ให้เช่ายังไงอะครับ คิดยังไงครับ คิดเป็นชั่วโมงแล้วคิดเป็นอะไรครับ
แค่แล้วแต่ก็ถ้าเป็นวันก็วันละพัน
คุณลุง อ๋อวันละพันถ้าเป็นชั่วโมงอะครับ
อ่า ชั่วโมงก็ไป100เดียว
อ๋อชั่วโมงละ100นะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆสามารถเนี่ยมาเช่าได้
แล้วก็เอามาลาก ลากเล่นลากอะไร
ครับมาลากเล่นดูในตลาดข้างในก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
พอสามารถเข้าไปถึง
แล้วก็
ริมแม่น้ำได้เลย
ได้ได้ วนรอบตลาดได้
นะครับ โอ้ร้านนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ยคุณลุง
โอ้ผมทำมา
รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
รุ่นที่สามแล้ว
อ๋อรุ่นที่3เหรอฮะ
อืม
อ๋อ
ทำได้ตลาดเปิดตลาดสร้างใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ อันนี้ครับก็เป็นร้านตีเหล็ก
อ่าไปร้านเด็ก
นะฮะ อันนี้เป็นทำเองใช่ไหมครับอันนี้
อ่าทำเอง
handmade เลยนะครับอันนี้
อ่างาน handmade
เป็นร้านเก่าแก่อีกร้านหนึ่งครับที่อยู่ที่ตลาดบางหลวง
อ่าใช่ใช่ ใช่
นะ นี่ครับ ก็ มีเกือบทุกอย่างนะสมัยก่อนนะ ที่จะต้องใช้อันนี้ก็คือกระดิ่ง
กระดิ่ง
ที่ใช้สำหรับ
กระดิ่งวัว
ใส่คอวัวควาย
ใช่ใช่
นะครับ นะ ก็ยังคงแบบ เดิมๆอยู่นะครับอันนี้นะ ทั้งเครื่องมือทั้งอะไร นะ